ก็สวัสดีกันด้วยนะครับเรามาอยู่ในรายการฮัสเนมิกูเทมเมอร์ทีวีนะครับเอาไม่ใช่ละ เราไปดูกันเลยฮะเราวันนี้เราจะมาโปรโมทเซิร์ฟอะไรก็ไม่รู้ฮะ เข้าไปเลย ตรงนี้รับ quest จึ๊กอ่ะรับแล้วนี่หว่า มันจะเขียนว่า yes หรือ no นะครับ อันนี้ก็คือห้องการีน่า เดี๋ยวถ้าใครอยากเล่นก็จะใส่ไว้ใต้ description เฮ้ยอะชัดชา ตรงนี้ก็ quest รับโพ คลิกขวาไปแล้วแล้วกด yes มาฆ่า slime ตรงนี้ แล้ว ไอตาหนวดนี้มันก็จะ item ของมือใหม่ ถ้าฆ่า slime ครบก็จะได้ item เหล็กอะไร มาเยอะแยะ แต่ตอนนี้หิวหิวกินก่อน เราจะไปฆ่าหมอนกัน ไปเลย โอ้ยอ่ะจ้ะไปเลย นี่แหละ ฆ่าเกลต่อ นี่ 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 ดาบผมจะแรงนะฮะ เพราะผมซื้อมา 5,000 เท่านั้นแหละ ผมกะว่าจะซื้อ 18,000 นะฮะ แต่